Campos, minutos. Esta es buena, parece buena. Ahí lo tiene. Ahí está, se define.
ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ยังไงใครที่สนใจจะเติมเงินเกม FIFA Mobile ครับ ร้านนี้เลยครับ Elastic Shop ครับ การันตีโดยมังคุดเกมเมอร์นะ ลูกพี่เมฆเติมเองกับมือเลยบอกเลยว่า ทั้งถูกไวและชัวร์ไม่มีการ refund อย่างแน่นอนนะครับ เจอกันที่เพจ Elastic Shop เลยนะครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังฮะวันนี้อยู่กับผมลูกพี่เมฆเหมือนเดิมนะจ๊ะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมารีวิวตัวนักเตะอีกแล้วครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับผู้รักษาประตูจาก Ajax Amsterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์ รอบที่แล้วเป็นลุดกุลิตจากเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นเพื่อนร่วมชาติเขาแต่ว่าคนละยุคคนละสมัยกันนะครับ จี เค หรือผู้รักษาประตูเนี่ยมักจะเป็นที่ถูกลืมของเหล่าผู้เล่น FIFA Mobile นะครับมองว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่สำคัญ ถามว่ามันไม่สำคัญจริงหรือเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเลยครับว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์สำคัญกับทีมคุณยังไง และผู้รักษาประตูมีความสำคัญอย่างยิ่งขนาดไหนนะฮะไปดูที่ค่าพลังกันก่อนนะครับ Strong Foot ครับ สามทับห้า ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับ Stamina สี่หลอดไม่ได้วิ่งอะไรมีแค่การยืนบริเวณหน้าเขตโทษตัวเองเท่านั้นนะครับ Skill Move หนึ่ง ดาวนะครับ ราคาณปัจจุบันอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านหรือ สองร้อยห้าสิบสี่ เอ็ม นั่นเองนะครับ มาดูที่ โอ วี อาร์ ครับตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รวม Skill Boost นะครับ เพราะว่า Skill Boost เนี่ยบวก สิบสี่ เป็น Skill Boost Reflex นะ Reflexes นะ สิบสี่ โดยพื้นฐาน โอ วี อาร์ เขาจะอยู่ หนึ่งร้อยสาม เมื่อเลเวลเต็ม สามสิบ นะครับ Skill Boost ก็จะบวก Reflex Agility จี เค Diving นะฮะ จี เค Positioning แล้วก็ Handling มาดูที่ค่าสถานะกันนิดนึงฮะค่าสถานะที่เกี่ยวกับผู้รักษาประตูเรียกว่าโคตรเยอะนะฮะ จี เค Diving ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ จี เค Positioning หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บวก สามสิบสอง นะฮะ Reflexes นะฮะหรือว่าปฏิกิริยาตอบสนอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก สามสิบสอง ครับ Handling หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บวก สามสิบสอง ครับ Kicking ครับ หนึ่งร้อยสิบสาม บวก ยี่สิบสาม Ball Control ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้ว Agility ความคล่องแคล่วนะฮะ เก้าสิบสาม บวก ยี่สิบสาม Reaction นะฮะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวก สามสิบสอง ส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้รักษาประตูแล้วนะครับ มาดูรูปร่างกันสักนิดหนึ่งครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะ เกือบจะ สอง เมตรนะ น้ำหนัก แปดสิบสาม ผู้รักษาประตูความได้เปรียบอยู่ที่รูปร่างด้วย ยิ่งตัวสูงตัวใหญ่ทำให้การป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ Attack Work Rate นะครับ Medium Def Work Rate Medium เช่นเดียวกันนะ Skill Move มี Step Over แถมมาให้นะครับ Celebration Knee Slide Fall on Back ซึ่งไม่ได้เห็นอยู่แล้วแหละ แทบจะไม่ได้เห็นนอกจากจะขึ้นไปโหม่งในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ skill แฝงก็ trait เป็น Long Thrower ก็คือการปาบอลไกลนั่นเอง เรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของ skill นี้นะครับ มาดู Player Bio นิดนึงครับ จะเป็น Ajax Amsterdam นะครับ Eredivisie League แล้วก็ Netherlands แล้วก็ไอคอนนะครับ การ์ดใบนี้ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ย ผมอยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในเกมการแข่งขันจริงๆว่าเฮ้ยแล้วที่ผมบอกว่ามันดีมันสำคัญเนี่ยสำหรับผู้รักษาประตูดีๆนะครับมันสำคัญยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมครับ อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับผมอยากให้น้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนที่เล่น FIFA Mobile ให้ความสำคัญกับผู้รักษาประตูมากขึ้นเพราะอะไร เมื่อเราได้ผู้รักษาประตูดีๆมาแล้วเนี่ยนะครับควรอัพเลเวลให้เขาในระดับหนึ่ง สิบห้า ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วมี skill boost ที่มากเขาจะโชว์ศักยภาพขึ้นมาได้ทันทีค่าพลัง reflex มีส่วนสำคัญมากสำหรับผู้รักษาประตูนะครับดูจังหวะแบบนี้นะครับนี่คริสเตนเซนส่งมาที่ซาดิโอมาเน่แล้วหลุดเข้าไปเดี่ยวๆแบบนี้ครับฟันเดอร์ซายยัง มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ว่องไวมากๆนะครับเลเวลเต็มสามสิบนี่ถือว่าแบบแน่นมากเจอหลาดหลุดเดียวเนี่ยยืนตำแหน่ง อาจจะหลงป่าไปบ้างสำหรับเจอหลาดลูกนี้แต่ว่าการยืนตำแหน่งของฟันเดอร์ซาเนี่ยทำให้เขาต้องยิงนะครับ นี่ครับ ยิงเน้นๆแบบนี้เนี่ยเป็นระดับทางด้านของนักแข่งนะเอลอีนัสนะนี่ผมเจอนะครับ แล้วเซฟต่อเนื่องทั้งลูกยิงไกลแล้วก็ลูกหม่งเตะมุมดูฮะฟันเดอร์ซาเอาให้เยอะมากๆครับ มาดูจังหวะนี้กันครับ ยูเซบิโอครับจ่ายออกขวามาซันโชยกตักมาสวยๆแล้วเนี่ยเป็นใครใครก็ว่าหายครับฟันเดอร์ซายังผวาไปปัดทิ้งได้ครับ ในแต่ละเกมเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถ้าได้หนึ่งเซฟถือว่าสำคัญมากๆเออนี่คือจังหวะการปาบอลไกลด้วยนะครับดูครับ ลูก แถวสองก็สามารถเซฟได้แถวแรกๆปาชิดก็เซฟได้นะครับ บอกเลยว่า ลูกนี้ masterpiece ก็ซองฮงมินครับ จ่ายตัดเข้าในมาที่ฟาบินโยแล้วแฮร์รี่เคนพลิกยิงดูครับฟันเดอร์ซาครับ ยังปัดได้ครับหนึ่งเซฟเท่ากับว่า rank เราอาจจะไม่ตกเลยนะครับเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เซฟเลยเรายิงได้มากกว่าถือว่าเราชนะนะ นะครับบอกเลยว่าความสำคัญของ จี เค มีความสำคัญมากใน rank สูงๆนะใครชอบนะครับสำหรับการรีวิวตัวนักเตะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม